แอดเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่น่าจะเคยกินสิ่งที่ราชวงศ์ญี่ปุ่นเคยมอบให้กับราชวงศ์ไทย และสิ่งสิ่งนั้นมันก็อยู่ตามท้องตลาดทั่วไป และมันคืออะไร มาหาคำตอบกัน โดยวันนี้แอดจะพามาย้อนอดีตดูความสัมพันธ์ระดับราชวงศ์ของอาณาจักรไทยและญี่ปุ่น ราวปี หนึ่งพันหกร้อย ตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสด้วยการทูตและการค้าสำเภา และต่อมามีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกันในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โดยเคยมีชาวญี่ปุ่นมารับราชการที่ไทย มียศอยู่ในระดับขุนนาง ปกครองเมืองศรีธรรมราชอย่างออกยาเสนาภิมุขหรือยามาดะ โดยในสมัยนั้นการค้าระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเฟื่องฟูสุดๆ จนมาถึงช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเจ็ด ความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างราชวงศ์ก็เริ่มหยุดชะงักเมื่อญี่ปุ่นปิดประเทศ ในสมัยรัตนโกสินทร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้มีการสร้างวัดในประเทศญี่ปุ่น ณ เมืองนาโกย่า จังหวัดไอจิ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้กับญี่ปุ่น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นอีกด้วย ในสมัยนั้นวัดนี้มีชื่อว่าวัดนินเซนจิ หมายถึงวัดญี่ปุ่นสยาม แต่ภายหลังเมื่อสยามได้เปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทย ญี่ปุ่นก็ได้เปลี่ยนชื่อวัดนี้ตามประเทศไทยด้วย กลายเป็นวัดนินไทจิ หมายถึงวัดญี่ปุ่นไทย นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นของรัชกาลที่ห้าตั้งอยู่ที่วัดแห่งนี้อีกด้วย น้อยประเทศนักที่จะมีรูปปั้นของกษัตริย์ประเทศอื่นประดิษฐานอยู่ด้วย ยุคพระจักรพรรดิไทโซ ซึ่งตรงกับช่วงรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด ถ้าจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัชกาลที่หก คงต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง สมัยนั้นรัชกาลที่หก ยังคงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้า มหาวชิรวุฒิ เมื่อครั้งที่ทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษ ได้มีการแวะเยือนที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย สะท้อนถึงพระราชวิสัยทัศน์และความสนพระฤทัยในธรรมเนียมของญี่ปุ่นซึ่งถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองอาณาจักร ในระหว่างนั้นไทยและญี่ปุ่นเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดทั้งในด้านการทูต เศรษฐกิจ พระจักรพรรดิไทโซ ส่งราชทูตเข้าเฝ้ารัชกาลที่หกอยู่หลายครั้ง และประเทศไทยจากที่ส่งนักเรียนไปศึกษาต่อที่ยุโรป ก็เริ่มส่งไปศึกษาต่อที่ญี่ปุ่นมากขึ้น โดยเฉพาะในสายทหาร ปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ในสมัยรัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเยือนทวีปเอเชียและอเมริกาเหนือ โดยพระองค์ก็ได้ทำการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย โดยรัชกาลที่เจ็ดนั้นทรงได้ศึกษาขนบธรรมเนียม ประเพณี กฎระเบียบของญี่ปุ่น ศึกษาศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมที่ญี่ปุ่นนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงตามชาติตะวันตก และยังเจริญสัมพันธไมตรีกับราชวงศ์ของญี่ปุ่นอีกด้วย เข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ไม่ชัดเจน เนื่องจากสภาวะสงคราม รัฐบาลญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศไทย บีบบังคับให้รัฐบาลไทยในขณะนั้นเข้าร่วมสงครามกับฝ่ายอักษะของญี่ปุ่น และเมื่อสงครามโลกสิ้นสุดลง ประเทศไทยตรงกับยุครัชสมัยรัชกาลที่เก้า ญี่ปุ่นนั้นตรงกับจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ ได้มีการฟื้นฟูความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง ในปี หนึ่งเก้าหกสาม พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีระดับราชวงศ์หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลง โดยครั้งนั้นรัชกาลที่เก้า ทรงทอดพระเนตรกับการดำเนินงานด้านอุตสาหกรรมต่างๆของญี่ปุ่น ซึ่งมีความโดดเด่นด้านเทคโนโลยี แน่นอนว่าอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนรู้ว่ารัชกาลที่เก้านั้นมีความสนพระฤทัยกับเรื่องกล้องถ่ายรูป พระองค์ก็ได้เสด็จเยือนทั้งโรงงานผลิตกล้องถ่ายรูปแคนนอน บริษัทอุตสาหกรรมไฟฟ้า และอีกหลายๆโรงงานของญี่ปุ่น เพื่อมาประยุกต์ใช้และพัฒนาในประเทศไทยให้มีความเจริญด้านเทคโนโลยี ถัดจากนั้นหนึ่งปีในปี หนึ่งเก้าหกสี่ เจ้าชายอากิฮิโตะมกุฎราชกุมารได้เสด็จเยือนประเทศไทย และได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งกษัตริย์ไทยก็ทรงต้อนรับพระราชอาคันตุกะจากแดนอาทิตย์อุไรเป็นอย่างดีและสมพระเกียรติ และมีโปรแกรมในช่วงหนึ่งที่จัดให้ทั้งสองพระองค์นั้นเสด็จมาทอดพระเนตรป่า อันเป็นพระราชดำรินอกกรอบภายในพิพิธภัณฑ์ประมง ซึ่งตั้งอยู่ที่คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอ๊ะ เจ้าชายมหาอำนาจแห่งเอเชีย เสด็จประเทศไทยครั้งแรก แล้วทำไมต้องชวนไปดูปลาด้วยล่ะ เข้ามาเยือนครั้งแรก เราต้องจัดประชุมให้หนัก พูดคุยเรื่องการบ้านการเมือง มีการเลี้ยงอันใหญ่โต ใครจะไปคิดล่ะว่าจะมีโปรแกรมไปดูป่ากันด้วย ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่เก้าทรงรู้ว่าเจ้าชายแห่งญี่ปุ่นนั้นมีความรู้และความชื่นชอบในเรื่องป่า ดังนั้นกษัตริย์ไทยก็เลยพามกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่นไปทอดพระเนตรดูป่า นอกจากเจ้าชายญี่ปุ่นจะรักป่าเป็นชีวิตจิตใจ และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องป่าอีกด้วย มกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่นพอพระทัยเป็นอย่างมากถึงมากที่สุดจนกลายเป็นความสนิทสนมเป็นการส่วนพระองค์ เมื่อได้ใจผู้เชี่ยวชาญและคนรักป่า ท้ายที่สุดก็ได้หารือเรื่องอาหารโปรตีนราคาประหยัดให้กับคนไทย เพราะในยุคนั้นอยู่ในยุคหลังสงครามโลก ข้าวยากหมากแพง คนไทยขาดโปรตีน ขาดสารอาหาร ในปี หนึ่งเก้าหกห้า เจ้าชายญี่ปุ่นการคัดเลือกปลาทิราเฟียจำนวน ห้าสิบ ตัว ส่งมายังประเทศไทย เนื่องจากว่าเป็นปลาที่ขยายพันธุ์ง่าย และมีเนื้อเยอะ เหมาะสำหรับเป็นอาหาร ซึ่งปลาฟิราเฟียที่ญี่ปุ่นมอบให้กับไทย นั่นก็คือปลานิลที่เราเห็นในปัจจุบัน โดยบรรพบุรุษแท้ๆของปลานิลนั้นมาจากทวีปแอฟริกา บริเวณแม่น้ำไนล์ที่ญี่ปุ่นนั้นได้ทำการนำเข้ามาวิจัยและปรับปรุงขยายพันธุ์ และมอบให้กับประเทศต่างๆในเอเชีย เพาะเลี้ยงจนกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มีมูลค่า ซึ่งไทยเองก็ได้นำมาพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆ จึงได้มีปลานิลในสายพันธุ์ต่างๆของไทย เช่น ปลานิลจิรดา ปลานิลแดง ปลานิลทับทิม หรือปลานิลซุปเปอร์เมล นับว่าเป็นปลาน้ำจืดที่มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยไปซะแล้ว แหมนั่นหมายความว่าเจ้าปลานิลปลาเผาที่เราซื้อกินเนี่ย นั่นคือความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับญี่ปุ่นก็ไม่ผิด แต่ก่อนที่ปลานิลจะมาฮิตฮอตที่บ้านเรา คนไทยสมัยก่อนจะนิยมกินปลาบู่ เพื่อนๆเคยกินปลาบู่กันหรือเปล่า ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะทรงเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ นับว่าเป็นการเยือนต่างประเทศเป็นครั้งแรกในฐานะจักรพรรดิหลังขึ้นครองราชย์เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ซึ่งก็แสดงเห็นถึงความสัมพันธ์ไมตรีอันแน่นแฟ้งระหว่างราชวงศ์ไทยกับญี่ปุ่น ปี สองพันหก สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะเสด็จเยือนประเทศไทยอีกครั้งเพื่อร่วมฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคตขณะที่มีพระชนมายุได้ แปดสิบแปด พรรษา สมเด็จพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นก็มีพระชนมายุ แปดสิบสอง พรรษา ทางสำนักพระราชวังของญี่ปุ่นเคยประกาศว่าสำหรับสมเด็จพระจักรพรรดิแล้วในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นบุคคลพิเศษในหมู่ราชวงศ์ต่างชาติ และเมื่อทราบข่าวเสด็จสวรรคต สมเด็จพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นและสมเด็จพระจักรพรรดินีทรงไว้ทุกข์ให้กับพระองค์เป็นเวลาสามวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในราชวงศ์ของญี่ปุ่น ทั้งหมดทั้งมวลก็ถือว่าเป็นเรื่องราวระดับราชวงศ์ของไทยและญี่ปุ่นที่มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี ซึ่งนั่นมันก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างการค้า เศรษฐกิจ และประชาชนด้วย คนไทยชื่นชอบญี่ปุ่นสุดๆ ส่วนญี่ปุ่นก็ชื่นชอบไทยเช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ อย่าลืมกดแชร์คลิปสาระความรู้แบบนี้ส่งต่อไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นไม่ใช่แค่ในระดับประชาชน ระดับเศรษฐกิจการค้าเท่านั้น แม้แต่ในระดับราชวงศ์ไทยกับญี่ปุ่นนั้นมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมายาวนานสุดๆ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แอดมาโดยตลอด ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ